ถ้านี่มันก็จะขายไม่ดีนะเนี่ย
อืม
ไม่ไม่มีคิวเลย
เออ ก็ก็ตลกเนาะ
<laughs> ไม้เท่าไหร่พันแปดอ่ะ สองแท่งพันแปด
ร้านปู ย่างขาปูให้กิน เออ ไม่มีใครกล้าเข้าเลยร้านนี้ เจ้าของดุมาก
คิวเปล่าไปเข้าคิวเลยไป ก็ไม่ช้าหรอก เติมสองกล่องเลย อันนี้จะขายดี
ปูอลาสก้า อ่าใช่ ครับ ร้านปู ร้านปูดังมาก
เคยทำทาโกยากิในตำนาน
ซื้อกับใครซื้อกับเฮียเนี่ยเหรอข้างหลังนั่นน่ะ
เจ้านู้นเจ้านู้น
นู่น
<laughs> เจ้านี้เขาขายอะไรไม่รู้
<laughs>
โอ้แต่มันมันนี่ไม่ได้นะโอ้ยนั่งได้แล้วเว้ย
นั่งเนี่ยนะ
<laughs> นั่งได้แล้วเว้ย ชิมดูดิว่าเป็นไง
ก็คือทาโกยากิแหละ
แต่ทำไมไม่แข็งอ่ะ
ฮะทำไมต้องแกะอ๋อเหรอ
อืม
มันคนละอย่างกันไง
ถ้าเราอยากกินแข็ง อ่ายังไม่ได้ขายใช่ป่ะทาโกยากิในตำนาน <coughs> ต้องจองคิวยาวเลยนะแถวคิวยาวเลยแต่แป๊บเดียวอืม
แต่แป๊บเดียวก็ได้กินละ
อืม
มันอร่อยนี่เอง คนรอคิวกันยาวเลย พนักงานเยอะทำแป๊บเดียว
ก็มีทำข้างหลังด้วยในข้างหน้าทำโชว์
เหรอ
อืม นี่ออกข้างหน้าอย่างเดียว
เป็นของร้อน
อ้าวโดนแซงคิวเลย
ระวังลื่นตกลงไปนะเอามือเอามือป้องไว้ด้วยนะ
ร้อน
ช่วงเวลานั่งพักกินทาโกยากิ ให้เขาเดินไปกันก่อน หมดแค่นี้เอง
それでも閉めたら匂い使ってない。
อืม ชิ้นสุดท้ายแฟนสวยให้เฮียกิน